มีการแชร์เยอะกันเหลือเกินครับว่าใครว่างงานเนี่ยอย่าลืมไปลงทะเบียนนะ
ใช่ค่ะ อืม
เพราะรัฐบาลเนี่ยจะให้ 50,000 บาทต่อคนเลยนะฮะต่อครัวเรือนด้วย
แล้วจริงไหมคะเนี่ยออกมาแบบนี้แล้วเนี่ย
เขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่จริงนะไปดูเรื่องนี้กันครับไขคำตอบกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับทางตำรวจครับเขาเตือนฮะอย่าเชื่อข่าวปลอมครับในการลงทะเบียนค่าตอบแทนจากรัฐบาล 50,000 บาทช่วยเหลือกรณีว่างงานสำหรับทุกครอบครัวครับ ด้านของรองโฆษกตำรวจแห่งชาตินะครับก็เปิดเผยถึงกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับการลงทะเบียนรับค่าตอบแทนจากรัฐบาล 50,000 บาทเพื่อช่วยเหลือการว่างงานสำหรับทุกครอบครัวนะครับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยครับ Anti Fake News Center Thailand เนี่ยก็ได้มีการตรวจสอบไปยังสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานและก็พบว่าเป็นข้อมูลเท็จครับทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยเขาไม่ได้มีการจัดทำโครงการดังกล่าวอีกทั้งเว็บไซต์ดังกล่าวเนี่ยยังแอบอ้างครับใช้สื่อโฆษณาของสำนักงานประกันสังคมโดยไม่ได้รับอนุญาตทำให้หลงเชื่อว่าสำนักงานประกันสังคมมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นการทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดอาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ซึ่งการผลิตข่าวปลอมสร้างข่าวบิดเบือนทำให้ประเทศชาติเสียหายประชาชนเนี่ยก็เกิดความสับสนด้วยนะครับ
อืม ดังนั้นนะคะอยากจะขอเตือนพี่น้องประชาชนค่ะรับฟังข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณนะคะอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือนะคะไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลต่างๆเหล่านี้บนโลกออนไลน์ค่ะประชาชนนะคะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานประกันสังคมนะคะได้ที่เว็บไซต์นะคะ sso.go.th นะคะหรือสายด่วนของกระทรวงแรงงานค่ะ1506นะคะรวมทั้งสามารถติดต่อแจ้งเบาะแสสอบถามข่าวต่างๆนะคะผ่านช่องทางของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้นะคะที่ หมายเลขนะคะเป็นสายด่วนนะคะคุณผู้ชมคะ14ตัวแล้วก็ต่อ87ค่ะเลข14ตัวแล้วก็ต่อ87ค่ะ
ครับผมนี่แหละถึงเป็นดาบสองคมคือเมื่อวานนี้เราเพิ่งบอกไปว่าทางประกันสังคมเนี่ยเขาพยายามจะเขาเรียกว่าเปิดช่องการบริการให้กับประชาชน
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
นำเทคโนโลยีมาใช้สามารถจะเปลี่ยนโรงพยาบาลตรวจสอบสิ่งต่างๆได้ทางแอปพลิเคชันพวกมิจฉาชีพเนี่ยแหละครับเขาก็เอาช่องทางตรงนี้ว่าณตอนนี้ประกันสังคม
อืม ค่ะ
กำลังเรียกว่าเร่งการประชาสัมพันธ์เนาะในการใช้แอปพลิเคชันมาตรวจสอบสิทธิ์เปลี่ยนโรงพยาบาลเอาตรงนี้นี่แหละมาบอกเลยครับลงทะเบียนได้เลยแอปพลิเคชันส่งลิงก์ปลอมไป
อือฮึ ใช
ให้กรอกให้ลงทะเบียนกันนะครับเพื่อบอกว่าใครว่างงานเนี่ยรัฐบาลแจกไปเลย
่ อืม
50,000 บาทต่อครอบครัว
ค่ะ และความน่ากลัวอยู่ตรงไหนรู้ไหมคุณพิพัฒน์นั่นก็คือข้อมูลความลับของเราที่กรอกลงไปนะคะกับเว็บไซต์ปลอมเหล่านี้เขาจะแอบเอาข้อมูลของเรานะคะไปใช้ในทางมิชอบนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะก่อนที่ท่านจะกรอกอะไรก่อนที่ท่านจะให้ใครคิดให้ดีก่อนว่าสิ่งที่ท่านกรอกไปในเว็บไซต์ต่างๆนั้นเป็นเว็บไซต์จริงของทางรัฐบาลหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำอะไรนะคะศึกษาข้อมูลเอาไว้ให้ดีก่อนนะคะเพราะท่านอาจจะตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพได้ค่ะ
ใช่ อืม ใช่ครับ ถูก